มือสองครับ Honda จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ของแท้ต้องโดนน้ำได้ครับ ล้างน้ำทำความสะอาด พร้อมขายครับ สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องยนต์ Honda มือสองครับ ตัวนี้รหัส จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ห้าจุดห้า แรงครับ ตัวนี้ตัวที่ลูกค้าส่งจากสุราษฎร์ธานีนะครับ ลูกค้าไม่ได้ใช้งานนะครับนำมาขายให้นะครับตัวนี้จัด ไม่ได้ยกเครื่องนะครับ แค่ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะฮะ พร้อมใช้งานนะครับ สวยใส เดี๋ยวจะมาลองเทสเครื่องดูนะครับ ตัวนี้เติมน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันไปเรียบร้อยนะฮะ เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายไม่มีหลวมเลยนะครับ สวยใสเลยฮะดูมุมกว้างๆหมุนรอบๆเลยครับ นะ ใสเลยครับ ที่เปลี่ยนไปก็จะมี ไอ้ท่อไอเสียครับ และคาบูตัวนี้เปลี่ยนให้นะ เปลี่ยนไปแต่ทั้งหมด ทั้งตัวเนี่ยแค่ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะลองเร่งดูลองเร่งรอบสูงๆนะ เร่งใช้งานได้ปกติเลยนะ ไม่มีหลวมไม่มีควันขาวควันดำครับ สนใจติดต่อได้เลยนะตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับหมุนโลโก้หมุน สนใจติดต่อได้ครับสินค้าเก็บเงินปลายทางครับตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับ นะพร้อมใช้งานเครื่องเงียบๆเลยครับ เดินเบาได้ดีครับ ฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่